ซูมไปดิ โอ้หรอเนื้อดีอ่ะเนาะเอาใส่ใส่ใส่
บังเอียดเซียนจับ
นี่ทุกคนนี่คน นี่คน
เอานู่นเลย
ว้า
Sorry ass D J.
อยู่บนสับสวัสดีครับวันนี้ผมมังเยเซียนประกาศ
เหยียดเบิดหน่วยเหรอ เราต้องหา
หลังจากที่เราช้อนคลิปแรกได้ตัวนึงไง
เราต้องหาวอดอืมได้ตัว
มึงจ่าแล้วทำไมมันไปประชุมหมดเหรอ
เออ
ไปดูคลิปที่สองว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรเลยจะเป็นจะเป็น
อยู่ในพวกรังนี่ปลาเหลานี่
เข้าไปหาดูเถอะว่า มันไหม
รู้แต่หลังพี่บุ
มีรูอ่ะเนาะ นี่ปลาเต็มเลยเห็นว่าในนั้นนะมึงจ่าไปเราเดินเวียนเอาตรงนู้นอะไรก่อน ไม่รู้แหละ โอ้ย มึงจ้อหล่อลูกมั่วบังลั่นหล่อมึงจ้อ
ไม่วอดนี่มังนั่นแหละไม่เห็น
ไม่ลูกมัวอะไรนี่มึงจ้อ
เดี๋ยวนี่ในนี่
ตายเลย
เดี๋ยว
นี่มึงจ่าอะไรนี่มึงมึงลั่นได้ลูกม่วงโลนี่ ใส่ขวดบังลั่นใส่ขวด ใส่ขวดใส่ขวดหล่อทุกคน
หัวสองแล้วเว้ยทุกคนเราลูกลูกหัว
นั่นเลยก่อนลูกมัวลูกมัว
ลูกม่วงได้หลาวในอะไรที่
ว้า
ว้าวลูกมั่วได้สองตัวเลยลูกมั่ว
ลูกหัว
ว้าเด็ดจังลูกมั่วไปต่อลูกมั่วไป ว้า
รับลูกมัว
แล้วมันถือขวดกันถือตลับกันถือที่ตักกันโอ้โหย เนี่ยเห็นมั่วมันมังลั่นอะไรที่ตรงนี้ไหมมังลั่นที่ได้เดียว หอกพวกไม้ตรงนั้นมังลั่นอะไรที่ ไอ้หนุกมั่วอะไรที่กัน เห็นนั่นมั่วมั่วผืนได้ตัว อุ้ยอะไรวะ เงียบมามั่วตรงนี้ดีกว่ากันนั้น
เอออะไรอย่างนี้ว่าลูกมัวลูก
เรียบร้อยเข้าเกือกเลย จบข่าว น้ำ
อ๋อเขารับไปนาทีแล้ว
ไปแล้วเขาไม่ปิดแล้วรอบนึง มาเปิดใหม่
เดี๋ยวได้กี่ตัวกัน
เสียได้หนัดลูกมั่วนั้น ไหนมึงเห็นลงเข้ามาในนี้เลยดิ ไหนลงเข้ามาในนี้เลยดิเผื่อว่ามันได้ ลูกมั่ว มึงจ่า ไหนลงเข้ามาในนี้เลยดิเผื่อได้ลูกมั่ว ไม่รู้แหละเอ็น จริงเหรอมึงนั่นถือได้ไหม เริ่มเงียถือให้ไหม โอเค โอ้ยรอยใครมาแล้วไหมเรามึงนั่นนี่ ไม่นี่วันนี้นี่ มึงไงก็ตักมั่วๆไปก่อน ลูกมั่วกันดิ ไม่ปื้อตีอ่ะเดี๋ยวนะ
เดินตามหลังของเย็นนี่คิดว่าพ่อ
เฮ้ยจริงเหรอ คลองเกือกเหรอ เดี๋ยวมึงหาลูกมั่วอะไรกันดิ น้ำเริ่มไม่แห้งมันนั้นเนาะ มีได้ไหมมาตรงนี้ แถวนี้หน้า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 มัวได้ที ตรงนี้มีตรงนี้น่ามีเห็นป่ะ มันล่อไม่ได้ เสียดายนะ สักโคงดีเฮ้ย โอ้เราตกใจหมดมึงเห็นนึกว่ามึงนั้นได้เรา ลูกมั่วมึงนั้น
ตอนนั้นชวนน้ำหนก
ฮะ เดี๋ยวลงเลยดิ มึงเห็นว่ามั่วไม่มั่วเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยว ข้างบน โอ้เฮ้ยมึงเห็นเฮ้ยมึงเห็นพองแล้วมึงนั่น อ๋อมึงจะเอาเลยนี่มันเดี๋ยวมันห่วย สองฟองเลยตรงนี้ นัวฟองอยู่อันนั้นปกมันมันถ่ายยากไง ฮะ
น้ำท่วมบางนั่น
นู้มันคงอยู่ในนู้มันทำยากไง
ไหนอะ
นัวอยู่ในกอหญ้านู้
เอาตรงตรงวักเลยนะ
เอาเลยนะไม่ไม่เดี๋ยวมึงจัดการก่อน
ในอยู่อยู่ไหน
ตรงนี้มึงจะ เข้าแล้วจ้ะโลกบดน้ำปืดนั่นน่ะบอกเร็ว
ว้าวดำพูดทุกคน
อ๋อละลูกลวกลูกลวกโลเขียวพูดลูกโล
จุมือจุมือ
นี่ชูมือชูมือชูมึงจะนอน ไหนนี่หูโล
อืมดำพูดเลยทุกคน
โอ้โลสีโล
รอยนั่นสีเนาะโอ้โหเล่หางอ่ะนุ
โอ้โลสี ซูมไปดิ
อืม
โอ้โลเนื้อดีอ่ะเนาะเอาใส่ใส่ใส่ ลูกลวกลูกลวก
ได้วันนึงเลยอ่ะ
อ๋อ มึงนั่นปล่อยมูปลาได้แล้ว แล้วยังอยู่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 
เรียบร้อยอ๋อยังอยู่
อ่ะมึงนั่น เงียบไปป้า
เรา
เข้าแล้วเข้าแล้ว รอร้อนน้ำปุ้ยลุย
คนถือขวดครับ
อืมเลยนะ
คุณถือกดครับคุณถือกดครับรอสวยครับจัดไปเบ้งไปต่อไปต่อ
ไม่ใช่คนใส่ครับ
ไปต่อไปต่อต่อ
เอาถือได้ไหม
ในวันอยู่เพื่อ
ถือได้ถือได้ เนี่ยอยู่นี่นู่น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 หน้าเนี่ยพังกันไหมเลยเต้ อ่ารู้ว่า น่าจะไปประชุมได้ก่อนแล้วงั้นน่ะ
เราจริง
มันอยู่แค่แค่กัน
ลูกหมดแล้วนี่
ไม่ใช่ลูกมั่วเลยมีฟองทั้งนั้นเลย
มีว่องด้วยนะ
เออฟองพี่ได้ท่า เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มีกัน
บางลั่นลอยนะดักทั้งถือกองได้กัน ปลาสีสวยนัดนี่ที่นี่ทุกคนเหรอ
ปลาสีน้ำตื้นเลย
เล่มังจ่าไม่หาควงเลยเหรอ
ไอ้บุงนั่นมั่วได้แล้วบุ
อืมไม่เบื่อ
โอ้ยมีฟองปล่อยแล้ว
โอ้ไม่แน่มันอยู่ใต้ใบเขียวนี่
อยู่ใต้ใบเขียวได้ยังไง
อืมใบยี่สิบไหม แลดี เงี้ยจัดตะกวงเราเดียว เวียนเวียนบันนี้พบเราเดียวก็เลย เงี้ยแยงเข้าไปในรูแล้วเราทุกคนเหรอ รกรอยแต่ว่าถ้าบุกนี้แน่นอนเลยน้องจ่าน้อง
นี่แน่นอนเลย
เฮ้ยของแท้นี่แห้งแล้วทุกคนเหรอ
ตรงนี้มาอยู่นาน
นู้มาดูเราใครบุก
มั่ว รอยเป็นทางมันทุกคน
ไม่รู้เดี๋ยวถ้าเราบุกทางเขา เราจะได้ไหมเดี๋ยวไหนก่อน
ไปอวดเถอะนี่ตัว
ไหนดิ บังเอียดก็อยากจะบุก แต่ว่าถ้าไม่เห็นฟองเราก็ไม่อยากจะช้อน โอ้เจ็บตด ดังปูดเลยกูเนอะ อือหือ ทำไหนๆก่อนดิ จริงเหรอสวยไหม มังลัน บังจา
บางรันอย่าเดินมาก่อน
น้อย พบเร็ว
นี่หวดอยู่ตรงนี้และนู่หางอะไร
หาอ่ะ หาเล็งเมาได้แล้ว
นู่
เรียบร้อย
นี่หวดอยู่ตรงนี้และนู่หางอะไร
โน่เล็งเมาได้แล้วเหรอรอ มันเออ เราบอกสวนหนดบังลันนี้
อืม
นั่นเอาเลย
นี่น่ะ
ไม่ได้บอกเลย
หวดนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
นั่นน่ะ
สวยสวยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อ๋อนี่ นั่นหนังอะไรวะ
แล้วที่หางอะไรอยู่ไหม
อยู่
อ๋ออยู่อยู่อ๋อเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่มันกำลังจะมานี่หยิบเลยเนาะ เออเออ
หยิบไปเลยฮะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะไปก้าวมังจ่าแล้วคุณนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นทุกคนไปก้าวมังจ่าแล้ว
มันรั่วนะมันรั่วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันรั่ว
ไปไหนอ่ะเฮ้ย
มันรั่ว
โอ้เนี่ยมึงมากินนี่เลยเอาตักเลยมังจ่า
อ๋อ
เอาตักมามังจ่ายัดมามังจ่ายัดมา ยัดมา เข้าไหมมังจ่าวะ
น่าจะนะ
โอ้โห ไม่ปืดเลยตัวนี้มังจ่า
ไม่พูดแต่ว่านะ
เก็บไปก่อนเนาะ
เก็บก่อน
แล้วมันฉอดงวนนะเนาะ โอ้น้ำ บางร้านได้ลาวทุกคนบางร้านได้ลาว
บางนั้นเลยเหรอ
อืมสี่ตัวแล้วทุกคน
สี่ตัวนะ
สวยไปต่อ
อยู่ไหน
อ๋อนี่หางอยู่นี่ ทุกคนโอ้สู้เลยมันจะมากินปลาอยู่ดี
สู้ตัวเนาะ
ไอ้คนดูไว้ทุกคนนี่
ผมเหยียดเชียนจับงู
นี่ทุกคนนี่คน นี่คน
เอานู่นเลย
ว้า
รอยทบทบแล้วเหยียดตรงนั้นโอ้สู้ บางบางละบางบางย่าแล้วห้างมันทุกอะไรเงี้ย
ไม่รู้ <laughs> เอาไหมเอาไหมตัวอื่นเรา
ไปก่อนเพื่อนเลย
<laughs>
ยิกไหม
ไม่ยิกไม่ยิก
โอ้นี่แต่ว่าไม่สนใจยันนี่นะ
น้ามาลันมาเร็ว
มาเร็วบางนั่นอย่าไปชน ยิกบางนั่นกู
หาวงใหม่ทุกคนหาวงใหม่ ตกใจหมดเลยเงี้ยทุกคนเออ พบเลยไหมน้องจ่า ตรงนี้มีสักตัวไหม ได้ได้ได้ เหมือนนั้นไปช่วยหาแล้วหมดแล้วทุกคน
มันวิ่งแล้วทุกคน
เงียบเงียบว่าแต่นี้น่ามีสักตัว สักควงต
วงีตี
มันแห้งแรงไหมน้องจ่า
อืมแม่งน่าจะอยู่ในเลยอย่างนี้
เนาะ
อืม
มันยังไม่ทันได้ออกมาใช่ไหม
อืม
ส่วนเราต้องได้ย้ายไม้ไปก่อนนะเนาะ
โมหมายไปก็
พาน้องๆไปหาไม้เด็ดๆบ้างเรา จริงเหรอ รันได้สองตัวแล้วทุกคน
นั่นได้สองตัวเลย
รันย้ายไม้ก่อนเพื่อนเลยทุกคน
มันนั่นตัวเลยวะ
มันจ้วงมังเอียดแล้วมังรันย้ายมาเลยทุกคน พวกเลยมั้งจ่า เดี๋ยวเดี๋ยวฮักเอาเลยดิ ไม่ต้องไม่ต้องมังจ่ายัง มังจ่าบองหลาเขียด เฮ้ย อะไรมังรัน เวงแล้ว
บางรันหลอนแล้ว
มังรันเวงแล้วทุกคน
หลอนแล้วทุกคน
ไม่ใช่ร้านตุ๊กคลิปแล้วทุกคนหลอนตุ๊กคลิปแล้วนี่
เออรอทุกคลิปแล้วบังลัน
จริงเหรอ ไม่แน่นมังลันเออ นัวที่มึงเจอพอเดียวเห็นว่าน่าจะหลบ ฮะ
เออให้มันตามมันตาม
นี่ไหนแล้วพอเดียวเห็นปั๊บเดียวมึงจะ เราจะ
ปากเสียบอกไว้
เดี๋ยวอะไรดิ แถวนี้เห็นว่าน่าจะยังรักฟองนะ เออเดี๋ยวมังลัน
บังลันไม่เอาแล้ว
มึงเห็นมึงเห็นเป็นคลิปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสักตัวเลย
บังลันไม่เอาแล้วเนี่ย
มัน
ไม่ใจแล้วบังลัน
มันเห็นดีใช่ไหมข้างบน วัว
บังลันหลอนแล้วทุกคน
มันยิกจ้วงทีเดียวมันลันวิ่งเลยทุกคนเออ
ทีเดียวบังลันขึ้นเลยทุกคน
ไม่พบเลยมันลันจ้ะ ไหนลองเลยดิ
บังลันลั่นทุกคลิป
ไม่พบ ไม่รู้
อ่าดับปึ๊ดบังเอียด
บล็อกไปยังไหม
เนี่ย
มังลันใส่ดิ โอ้มังลันลักเทปาโอ้มังลันช่วยช่วยช่วย
เอ้าบังลัน ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ช่วยช่วยมังลันมาใส่ปลา มังลันลักเทปาทุกคน มังจ่ามังลันลักเทปาดู เฮ้ย ได้เห็นกันดูมังจ่าเออ มันเลยเห็นแต่บนดู ได้อยู่มังลันเออสวยนะ ไหนมึงจ่าตักปืนว่าได้เดียววะ กลางๆเนี่ย
บังลันลงมาเลย
เอาลอมึงจ่าเก็บปืนกลางๆนี้มึงจ่าลอมาเอามาเอามาเอาเอาถุงมา บังลันเก็บปืนเลย หมอปลาก่อนหมอปลาก่อน เก็บปืนเลยบังลัน นี่คุณ
อะไรวะโฉดเลยวะ
บัว รอบังลัน มึงจ่าเก็บปืนกันเอาเงี้ย ไปอยู่ข้างในเลยมึงจะลั่นเลย มามาเก็บของเงี้ยกัน
ไปเก็บของมาเหยียดกัน ไม่ไปแล้วบางรัน
มาเลย
บางรันไม่เอาแล้วทุกคน
เอ้ยนี่คุณดู
ไม่เดี๋ยวเขาขึ้นไปตั้งรักเฉย
นี่คุณ อือหือ นี่ได้เลยมึงเห็นว่าตรงนี้ ใส่ปลาก่อน สบายอยู่เลย กี่ตัวแล้วมัน
สรุปก่อนของเราสรุปก่อนเดี๋ยวหายาวแล้ว
เรียบร้อยอ่ะ โอ้ยของนอน
อืมทุกคน
โอ้โหได้อยู่นะทุกคนโอเค
รวมวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามอะไรคลิปอื่นเพราะมึงเงียดยุงกอบเองจะไปอีกเป้งมันเป็นเพื่อสวย
สวย